ครับ สวัสดีครับ เอ้าช่างสิงห์
ครับผม
เป็นไงบ้าง ยกขึ้นยกลง เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ครับ
เหนื่อยกันสองคนนี่แหละ
<laughs>
เอาก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่บอกให้ดึงข้างบน ให้ดึงข้างบน ให้ดูข้างบน แล้วก็ดึงข้างบน แล้วก็
ครับ
ดึงข้างล่างครับ
แม่น
โอ้ ช่างสิงห์บอกว่าขอบคุณอย่างมากเลย
<laughs> แม่นอยู่โอ้
ช่างสิงห์บอกว่า
งมอยู่นี่เหรอ
ไอ้งมเท่ากับงมเข็มในมหาสมุทรเลย พอดึงข้างบนครับ ดึงข้างบนที่ FC คอมเมนต์บอกว่า ดึงข้างบนแค่อะไรนะ แค่
นิดเดียวบ่
ไม่ถึงมิลครับว่าไม่ถึงมิล ดึงแค่นิดเดียวครับ แค่ดึงได้ยินเสียงปึ๊กเดียว คอมเมนต์มางั้นแหละ แล้วก็เราก็มาทำตามครับ ทำตามทุกขั้นตอน แล้วพอยกประตูเทียบเข้าไป โอ้ได้เลย เส้นผมบังภูเขาครับ งมเข็มในมหาสมุทร <laughs> แล้วก็ดึงข้างล่างตามนิดหน่อยครับ นี่ FC ที่ดูเราเนี่ยเขาไม่ใช่ธรรมดานะช่างสิงห์เขาบอกเราบอก
อยู่ดีอยู่เพิ่นมีน้ำใจบอก
เออ คือถือว่าบางทีแกก็อาจจะเป็นช่างหรือเปล่าใช่ไหม
เพิ่นน่าจะเป็นช่าง
เออแกอาจจะเป็นช่างหรือแกอาจจะดูแล้วก็มันดูหลายคลิปแล้วอาจจะขัดหูขัดตาหรือเปล่า ก็เลย
เพิ่นเก่งนี่หรอ
เออก็เลยคอมเมนต์มาบอกว่า ดึงข้างบน แกว่างี้ ตอนแกคอมเมนต์มาครั้งแรกแกว่างี้ ประตูมันตก ถ้าประตูมันตก เราก็ดูสิ แกยังไม่บอกนะ แกบอกให้เราดูก่อน ว่าทำไมถึงมันตกแกว่างี้ แล้วพอคลิปที่สองแกก็เลยว่า มันตกได้ยังไงทำไมไม่พากันดู <laughs> พอคอมเมนต์ที่สามแหละแกบอกมาเลยเออว่าเออพอคอมเมนต์ที่สามอะแกบอกตรงๆเลยแกบอกว่า ดึงข้างบนเลยแกว่าเออก็ต้องขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์มาบอกนะครับ ช่างสิงห์ไอใส่ประตูนี่ ยกขึ้นยกลง <laughs> กี่วันนะ2 วัน 3 วันแล้วเนาะ3 วันจนไม่ได้สักที ก็นิดเดียวเองครับผมนี่พอดึงตามคำแนะนำปุ๊บทีนี้ดึงข้างล่างตามนิดหน่อยก็ได้เลยทีนี้ โอ้แจ๋วมากเลย
จะได้จำไว้
ทีนี้ช่างสิงห์บอกว่าจะได้ประสบการณ์อีกแล้วครับ เพราะช่างสิงห์เอ๊ะไอตอนที่เห็นเคาะหัวเคาะอะไรนั้นก็แค่เคาะปะผุเฉยๆเนาะ
ครับเนี่ย
เออ มันไม่ได้ดึงเนาะ เคยแต่ดึงแต่พวกกระบะรถกระบะอะไรแบบนี้
ครับ
แต่หัวอะไรไม่เคยได้ดึง นี่แหละเป็นครั้งแรกของช่างสิงห์
ครับแม่น
โอ้ ได้ความรู้เพิ่มเติม
บ่ทันได้เก่งปานใดดอก
อันนี้แหละเขาเรียกว่าได้ความรู้เพิ่มเติม
ใจมันก็จังไดล่ะ
ฮะ
ใจมันมักไปจั่งซั้นล่ะ
เออ
มันมักมันอยาก
อืม
เรียนรู้วิชา
<laughs>
จั่งใด
นี่อยู่กันสองคนครับอยู่แบบ ยกประตูยกขึ้นยกลง เอาค้ำไหมล่ะเหล็กอ่ะ
เขาจะบอก
<laughs>
สร้างเครื่องผมก็อยากเรียนเลย
โอ้เหลืออีกตั้งไกล
แต่ว่าเขาไป เคยไปขอเขาอยู่เด้
อืม
ขอให้เขาสอนเขาบ่สอน
อุ้ยไม่สอนหรอกเราต้องไปอยู่เป็นลูกน้องเขาก่อน
เขาบอกว่าเขาจะสอนแต่ พี่น้องเขา
ใช่
ยัง สอนมอไซค์เขาเคยไปสอนนะ เอ้ยเคยไปขอนะเขาบ่อยากสอนไหม
เอาลอง
เขาบ่สอนติตัว ไม่ยังดอกที่ไปขอซ่อมมอไซค์เขานั่นมอไซค์เจ้าของพังแล้วไปซ่อมแล้วร้านใดมันก็บ่จบ
<laughs>
สุนิบ่จบจักเที่ยก็เลยอยากเรียนนี่ดิ ขอเขาเขาบ่สอน
ปั๊บ โอ้ยนู่นพันนู่นมันพิษนู่นนะพิษนู่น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 
ฮะ
ฝั่งเล็กนั่นนะ
หลอกก็
หลอกก็บยู
เล่นน้ำก้นเลย
หลอกก็บยู
หลอกก็บ่อยู่
ไปเลย นู่นนู่นนู่น ใช่ไม่อ่ะเดี๋ยวจับไปให้แหละ มันตะเลิดแล้ว เดี๋ยวปล่อยนิดหน่อย เออเอา อ่ะ พอมาแล้ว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  โอ้ยไปอย่างแรงเนี่ยเดี๋ยวดึงแค่ปืดเดียวเนาะเออพอแล้วปล่อยเลย เดี๋ยวเจ้าจะได้ดึงกลับคืนเดี๋ยวที่นี่
อยากเข้าไป
ฮะ เดี๋ยวกลับมาคืนนิดหน่อย มันกลับมาคืนนิดหน่อยอะ เดี๋ยวยกประตูใส่เทียบดูอีกทีหนึ่งดูอีกรอบหนึ่ง
นั่นแหละ
โอ้ยให้แต่ได้สาวนี่สาวเกือบจิตเตลิดตัวเมื่อกี้นี่ โอ้คันตะเลิดนี่ช่างสิงห์มันจะได้ดึงกลับคืนดิ ทีเนี้ยเคาะหน่อยเดียวเท่านั้นแหละ มิดเลย
ขี่ว่าสิดึงแล้วก็เคาะตรงนี้
ไหน
ดึง
อ๋อนิดน้อยมันแค่ไม่ถึงเซนนะเมื่อกี้ประตูเมื่อกี้น่ะ
แค่บดหอดเส้น
ใช่ใช่ใช่แค่นี้มันก็บึ๊บเดียวแล้วก็ปล่อยมาคืนมันก็ แจ๋วแล้ว ถอดน็อต
จังไดก็ มันคือว่าอะไรเฮาบ่ได้เก่งแต่ว่าเฮาก็เพียงอยากหาเงินหานั่นเลี้ยงครอบครัวเฮา เอาล่ะ
มันก็จะงั้นแหละ
เลย ตัดสินใจ
ไอ แต่เราอย่าคิดมากแค่นั้นแหละทำรถคนดัง
ถ่ายแต่คลิป
ทำรถคนดังกันอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนี้แหละ เป็น
มีเพิ่นอยู่นี่ถ่ายแต่คลิปเลย
โอ้ยกล้องนี่ ไม่เต่าไม่อยู่กันแหละ เออ
แต่ว่ายุคนี้ก็ดีนะ
นะ
ยุคนี้ คือว่าเฮาตะกี้เฮาบ่ฮู้หยังเฮาก็ต้องเรียนไปหาเขาแม่นบ่
ใช่
ซุมื้อนี้เฮาอยากฮู้หยังเฮาก็กด เข้าโทรศัพท์ ฮู้หมดเลย ถึงจะบ่หมด
มาแล้วมาแล้ว
ถึงก็จะบ่หมดก็ยังนั่นอยู่
เออเดี๋ยวผมยกประตูลองกันครับผมโอ้ยตายเราไม่มีมือกล้องเหมือนเขาครับ ถ่ายแล้วก็ปิดต้องปิดแล้วก็ต้องยกประตูอ่ะยกประตูลองดูครับผม